มือเยี่ยม พร้อมแบบพร้อมลุกเลย ไม่เราก็แบบมันเราก็ไม่รู้ว่าเรา
ก็แพงบอกไอตีแพงบอกไอตีแล้วใช่ไหมว่า
ไม่คือมิวก็พยายามแบบ พยายามไม่ซีเรียสกับการดำเนินชีวิตมากไงก็คือแบบว่า
แต่
ก็คือดัดอะไรแบบทำอะไรที่ไม่ควรแต่ไม่รู้ว่าหลุดไปตอนไหนบ้างก็เลยแบบ
ว่าครูใหญ่พูดให้ข้อคิดดีนะเรามาตรงนี้เราเหมือนกับถ้าเรามานอนอะไรอย่างเงี้ยคนอื่นที่เขาเชียร์เราเขาจะเหมือนกับว่า
ไม่ก็
เอ๊ะ
วิแฟงสังเกตว่าตอนมิวไปคุยกับครูปุ้มอะนานมาก
หน้าแพงอีกปะ
นานกว่าเยอะอะคุยนานมาก
อืม
ครูปุ้มเขาก็แบบเขาพูดเหมือนเขาพูดเหมือนประมาณว่าแบบ เขากลัวมิวแบบว่าเครียดจัดอะไรเงี้ย
อ๋อกลัวกันแบบนั้นตาย
แล้วคือแบบเอ้ยแบบเขาก็คิดแบบเขาก็พูดค่อนข้างซีเรียสแต่คือเขาพูดเหมือนกับ
อืม
เครียดไม่ใช่แบบเครียดแบบกดดันเราใช่ปะเครียดแบบอยากให้เราพูดอะไรกับเขาอะไรเงี้ย
อืม เออ
โอ้โหก็ดีแล้ว ก็นึกว่ามีอะไรแต่ตอนแรก
ดี รู้สึกดี
ก็แบบเออคิดแล้วแหละว่าโดนคำหยาบหนึ่งแน่นอนแต่ก็ไม่รู้ว่าโดนเรื่องอะไร
อืม เรื่องสองเรื่อง
นอกนั้นหรือเปล่านึกว่าโดนเรื่องอื่น ด้วย
มันก็กลัว
เราก็ไม่รู้ไงว่าเรื่องอะไรแต่แบบเออก็แบบอยาก
แต่เขาแบบประมาณว่าคือเพลงคือไม่รู้อ่ะคือแบบอย่างที่ว่าคือแบบเราสนิทกันมากไงมันก็เลยเหมือนกับว่า เออมันได้อะไรมากไปก็ต้องลบละอีกอย่างหนึ่งอ่ะคืออยากให้
ไม่มีอะไร นึกว่าจะร้องไห้
น้องอีกอย่างหนึ่งทุกคน เห็นไหมที่เขาขับเมื่อกี้ เกงในตัวเดียว แอบเห็นแอบเห็น แอบเห็นแล้วพี่แกแบบมั่นใจมาก เออ
ก็ดีแล้ว
แล้วก็แบบประมาณแบบว่า คือพูดคิดแล้วคิดดีมากคือเหมือน เนี่ยเราถ้าเราซ้อมคนดูบ้านเขาก็จะเออเห็นมีความมุ่งมั่นอะไรเงี้ยแต่ถ้าเรานอนเนี่ยมันก็จะทำให้รู้สึกว่า เฮ้ยเราจะเชียร์เขาทำไมอ่ะเขามานอนมันภาพลักษณ์เข้าใจไหมว่าภาพที่ออกมากับที่เราเป็นไม่เหมือนกันนะเข้าใจปะ
คือถ้า เข้าใจก็คือครูปุ้มก็พูดกับมิวก็คือเรื่องนี้ว่า
ใช่ อย่างนี้ด้วย
เขาเห็นเราแบบมานั่งขี้เกียจอะไรเงี้ย
ไม่ดีคือเพลงเข้าใจเพลงกะว่า
เออ ไม่คือเราก็แบบตอนแรกก็คิดไงว่าแบบเออ
พยายามจะไม่นอนดึก
เป็นตัวเราใช่ป่ะนี่คือ Papang นี่คือมิวสิกนี่คือตีอะไรเงี้ยแต่คือแบบเออ
อืม มันก็เป็นแหละแต่เราเขาเรียกว่าอะไรง่ายๆคือวางตัว
ไม่คือเราต้องบังคับตัวเองมากขึ้นไง
เออแค่นั้นแหละ
เนี่ย
ก็ไม่ซีเรียสเพลงก็แบบ
ก็ดีแล้วเปล่าว่าเป็นตอนแรกก็เป็นห่วงตอนแรกเป็นห่วง
เออเพลงก็กลัวแบบว่า
เห็นเธอร้องไห้บ่อยอยู่ในบ้าน
จะ โดน บ่อยเหรอไม่เห็นบ่อยเลย
โอ้โหไม่บ่อยอะนับดิ
ไม่บ่อยอะ คิดถึงแบบคิดถึงพ่อถึงแม่มันก็แบบ
แหม คิดถึงแล้วแหละ
ก็คือแบบบ่อยอะมันถ้าเราจะร้องคือร้องเนาะแล้วตอนแรกเราก็กลัวเรื่องเราแบบ ไอเนี้ยเข้าใจปะ
อืม
<laughs> ก็กลัว
ก็ดีแล้วแต่ว่าครูปุ้มเขาถึงเขาดูเครียดๆตอนเรียกไปแต่คือเขาก็
เฮ้ยดี
แบบพูดดีทุกครั้ง
คุยดี นั่นแหละเรื่องเห็นไหมที่ยังบอกโหยนี่แปดสิบพันยังติดหนวดเลย
อะไรอ่ะว่าแพง
ไม่ไปค่ะ
ไม่เป็นไรคือ
ก็เมื่อกี้กินข้าว
ครูปุ้มเลย
ไอมิวบอกค่ะ ชัวร์ชัวร์ฉันชัวร์
ไม่ ตอนกินข้าวแบบ บอกตีตี รู้สึก มันเป็นลางอะเป็นลางสังหรณ์ มันต้องมีอะไรแน่แล้วแต่แบบครูปุ้มเดินมาตอนอยู่เล่นกีตาร์
ฉันนี่
เป็นไงล่ะไม่เครียดละสิเนื้อสั้นวีคนี้ แล้วแบบพูดแบบเหมือนกับ เขาดูเครียดๆอ่ะ
อ
ครูปุ้ม
ื
เป็นไรหรือเปล่าครับอะไรเงี้ยมีอะไรหรือเปล่า
ม
ก็มีนิดหน่อย ตอนนั้นเอากีตาร์วางตอนวางกีตาร์หน่อย ซีดเลย
เหรอ อันนี้ก่อนประชุมเหรอ
แล้วแบบ แล้วตอนประกาศตอนประกาศแบบอะไรนะแบบ
เต๋ เต๋ หาพี่ปองเหรอ
เดี๋ยวครูจะต้องเดี๋ยวปล่อยละเดี๋ยวครูจะต้องคุยกับเพื่อนนิดหน่อย
พี่ปองเหรอ
อ๋อ
โอเคโอเคต่างคนต่างไปอาบน้ำเพื่อนคนที่คุยเพื่อนคนที่จะต้องมาคุยกับครูปุ้มคือ คนนี้เงียบฟังแบบ เรารู้ว่าสามคนนี้คือแบบ คือ
เกี่ยว
ไม่เกี่ยวแต่ตอนบอกว่าไม่ใช่มาเอาแต่นอนนี่ น่าอยู่ ดีแล้ว สู้สู้
มันมีอีกเรื่องที่ซีเรียสอะรู้ใช่ป่ะ
สู้สู้ สู้สู้ ฮะ
มีอีกเรื่องหนึ่งที่ซีเรียสรู้ใช่ป่ะเรื่องอะไร
ซีเรียสคือแพงซีเรียสเองหรือว่าอะไร
ที่ฉันซีเรียสเอง
อ๋อรู้ อันนั้นมันเล่นชิลไม่ซีเรียส
อย่าคิดมาก ทำให้ดีที่สุด
ชิล แล้วมันชิล
ซีเรียสเข้าใจว่ามันแบบว่าอึดอัดนะ
เฮ้ยแบบมัน แพงต้องรู้อยู่แล้วว่ามิวเข้าใจอะไรนะเพราะว่า เข้าใจละ
มีเข้าใจเข้าใจนะ
เพราะว่าแบบว่าอันนี้ต้องยอมรับว่ามิวอาบน้ำร้อนมาก่อนอันนี้ต้องยอมรับนะอันนี้ต้องยอมรับว่าอาบน้ำร้อนมาก่อน
ฉันว่า
กี่คน
ไป
กี่คนละคนหน้าละสามคนนะ ตีไม่บอก
ไม่หรอกทั้งเดือนก็เป็นเราสามคนนั่นแหละ
ตีไม่บอกลูกโป่งเลยว่าซ้อมไปกี่เซตแล้วเขาจะแปะสติ๊กเกอร์
พี่ตัวไปไหนเฮ้ยอยู่ห้องน้ำอยู่กว่า
นี่ไง ไม่อยู่นี่
ไม่อยู่พี่ป้อง
อ้าว นี่อยู่นี่
พี่ปองอยู่ นี่ไง
สเลิฟอยู่เนี่ย
ปิดตาอยู่นี่
อ้าว
ลูกมาลูกโป่ง ลูกมา
แปะให้ด้วยนะครับ นี่เตียงใครอ่ะโอ้
เต็งแมวส์ ขอดูรูปหน่อยได้ไหม
นี่ไงเตียงแพง
โอ้ย
ทำไมสังงม เอาไว้ว่าสักหัวนอนสักใบไหม
10
เอาไว้
สักเมื่อไหร่30แล้วมั้ง
เอาไว้หัวนอนสักใบไหม
เดี๋ยวนอนไหมล่ะ
ลูกโป่งคนนี้อยู่มอ
ฮะ
เดี๋ยวนอนไหมล่ะ
เกษตรปะ สักคนไหมอยู่มอเกษตร คนซ้ายบน
เตียงแพงนี่แบบว่า
คนนี้ ใช่ไหม
ใช่ รู้จักเหรอ
ไม่รู้จักแต่เคยเห็น
อบอุ่นนะเว้ย
ที่เซ็นเตอร์พอยต์
มีใครได้โชว์รูปตัวเองบ้างวะเนี่ย
แพงโชว์เดี๋ยว
เป๊ปซี่ไง
ก็ได้มาก็แบบไม่เคย
แต่ แต่แต่
เอาไปสักใบไหม
แต่แต่แต่
มิวเอาไปสักใบไหมมิว
แต่แต่แต่ แต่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 โอ้มาเป็นแบบมาเป็นเสือสีชมพูเลยนะ
ไหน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 เอาชมชม
พี่ปอง พี่บองตอนที่พี่โบ๊ทอยู่โรงเรียนเดียวกับพี่เขาฮิตแบบปรับปะ
อุ้ย อุ้ย สนใจเพื่อนคนไหนมั้ง เฮ้ย
อยู่เอ้ยแพงสุดยอดแล้วเนี่ยไม่รู้มันเกิดได้ยังไง
เฮ้ยของนี้มันต้อง
เฮ้ยมัน
มาโดยไม่ได้นัดหมาย จริงไหมพี่ปองจริงไหมครับ
มันแบบว่า
จริงครับ
นี่มันทำอะไรกัน
โปรดอย่าถามว่าฉันเป็นใคร เมื่อในอด
ทั้งที่แววตา
ี ต
ฉัน
เฮ้ยรบกวนพี่ไฟเอาอะไรพี่ไฟเอาหลับแล้ว
เอง พูดคำต่างๆไปแล้ว
ให้ลูกโป่งนอนด้วยปะ
บอกเธอแล้ว ฉันรักเธอมากแค่ไหน
ลูกโป่งก็ต้องพักผ่อน8 ชั่วโมงเป็นอย่างน้อย
สบตาฉัน
นอนจนผิวดีเลย
แค่เสี้ยวนาทีถ้าเธอ มองลึกลงไป เธอก็คง
โอ้โห ไวนะเนี่ย
ได้เห็นทุก อย่าง
เปล่าเปล่าไม่มีอะไรหรอก
เฮ้ยพี่ชอบจริง เออ
ด้วยสายไม่อาบน้ำเนี่ยวันนี้นอนเลย
โอ้โหแพง
ตากี่ครั้ง
ไม่ใช่ป้านะ
เธอก็ยัง
ได้ข่าวกินน้ำพริกปลาทูมา
มอง
เออกะปิไม่ปลาทู
แปรงฟันแล้วจะมีทางเลือก
ไงพี่ให้พี่ปองเทสแพงฟ้าแล้ว อ่ะ
แปลงแล้ว
เธอโอ๊ยโอ๊ย
อุ๊ย
มิวสิก
โอ้แพง โทษทีเราไม่ได้ตั้งใจอ่ะ
ทำให้เธอสัมผัสรักจากฉันดีมากลูกแม่
ขอโทษจ้ะขอโทษนวดนวด
แกซ้อมได้กี่รอบแล้วฉันจะได้แปะ
ครบอ่ะ
รอเวลาสักวันให้เธอรู้
กองเชียร์ตีเขาโอ้โหป๊อปทั้งนั้นป้าตี ไปนะเดี๋ยวพี่ฟ้า
คอย
บ๊ายบายครับ
Good night.
อย่าลืมพันผ้าพันคอดีนะพี่ปอง เดี๋ยวเสียงจะแฮป
คอยเตือนด้วย
อะไร
คอยเตือนด้วย
ฮะ
คอยเตือนด้วย อะไรเรื่องเฮ้ยแต่แบบแพงไม่ได้มาเลย
ทั้ง อดีต โปรดอย่าถาม
ไม่ได้
ว่าฉันเป็นใคร
Music Music
เมื่อใน อดีต เฮ้ยซีเรียสพูดจริงนะ แพงต้
เฮ้ยแพงไม่เคยเป็นอย่างนี้อ่ะ
องอดทนไว้ พูดจริงเพราะว่า คือเข้าใจมือตอนแรกๆปะล่ะ คือแบบมันแบบ
เฮ้ยแบบ
คือมันทรมานเลย
รู้สึกแบบ อย่างนี้เลยนะรู้สึกแบบอยากแบบ
เออ เฮ้ยมันทรมานเลยแต่ว่าแบบมันก็ต้องแบบ มันทำตามใจไม่ได้เออนี่พูดซีเรียสจริง
ฉัน ไม่ยอมแล้วนะไม่คิดแล้วแพงไม่คิด
ๆไม่คือแบบว่า เฮ้ยมันไม่ได้ผิดนะแต่แบบว่าแค่แบบว่า มันแค่ไม่ใช่เวลา เออจริงเพราะว่า
บางครั้งแพงก็แบบ
เอ้ยมันไม่เป็นไรหรอก
บ้าบอคอแตกออกไปอย่างเงี้ยก็กลัว
มันไม่ เฮ้ยไม่หรอกเราก็แบบ
อื ม
ตอนนี้คือแบบว่า มันเหมือนไม่มีอะไรมากเข้าใจป่ะตอนเนี้ย
ต่อไปก็
เพราะเราแบบ
เพราะต่อไปก็ไม่อะ คิดอย่างนี้เหมือนกัน เพราะว่าต่อไปเราก็ไม่รู้ว่าอาทิตย์หน้าจะเป็นแพงออกเนี่ยที่จริงอาจจะเป็นแพงออกก็ได้
ไม่หรอก
คิดมากอะไรหรือเปล่า
เชื่อดีว่า
โอ้ยพี่นัท
เชื่อดีว่ามัน
เฮ้ยถ้าฉันพอมี
อย่าง อย่างมิวมีตุ๊กตา
หัวใจ
อืม
เธอสักอย่างที่นั้น
มันก็ต้องแบบ
ให้
มันต้องมันไม่ใช่แบบว่าจะลืมอ่ะ
ฉัน ใจเธอสักครั้ง
แต่มันกลายเป็นว่าแบบว่า หาอะไรแบบมานี่ดีกว่าอะไรเงี้ยมาทำให้แบบไม่ต้องคิดมาก
เออ
อืม จริง
สักทีแค่เธอ
เพราะมันยังไงมันห้ามไม่ได้อยู่แล้วอ่ะอ้าวจริงอ่ะ โปรดอย่าถาม ว่าฉันเป็นใคร
เอ้ยนะ
เศร้าอะไร
เมื่อใน
อย่าคิดมากนะ
อดีต และไม่ต้องถามว่าอดีต ฉันเคยรักใคร
ดูมันดิ ร้องไห้แล้ว
รวยอย่างเดียว
ไปนอนเลย
เดี๋ยวนี้รักเธอ
ก็เราอ่ะถ้าไม่อาบน้ำพี่ก็นอนไม่ได้
และ
อ้าวจริงเห
ครับ
รักตลอดไป
รอ
พี่หญิงก็นอนไม่ได้
รักมากเพียง
ปะ ไปอาบน้ำเถอะเพื่อน
อ่ะไปนอนลูกนอนนอนนอน
นอนกันเถอะ
นอนไปอาบน้ำกันนะ
ครับอย่าคิดมากนะ
แต่เมโลดี้เพลงพี่โจโหดร้ายมากเลย
กลัวเป็นแบบเป็นเด็กดีของพวกพี่ๆไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
ฟังแล้วโอ้
ไม่เอาซ้อมแล้วนอน